สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมออฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เราร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการแอบมาบอกครับ เป็นรายการที่จะมาอัปเดต SET ห้าสิบ Index Future แล้วก็ Set Index ให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกสัปดาห์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าของ Set Index ครับ ผมเปิดใน Trading View นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ฟรีนะครับ search Google ได้เลยนะ ใครที่อยากดูกราฟใน Trading View นะครับ สามารถดูหุ้นได้ ทั่วโลกเลยนะ เท่าที่ผมเคยดูมานะครับ <laughs> ถือว่าดีจริงๆนะอ่ะมาดูกันนะครับ Set Index ครับ ตอนนี้ภาพรวมอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ก็แน่นอนครับว่าเป็นขาลงครับ ลง เด้ง ลง เด้ง แล้วก็ลงครับ ล่าสุดก็หลุด low แล้วด้วยนะครับ เป็นการหลุด low แบบไส้นะ แต่ว่าตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยหลุดเต็มแท่งฮะอันนี้หลุดแค่ไส้ แต่ผมมองว่านะครับ ชุดนี้เนี่ยมันเป็นการเซตตัวเพื่อลงต่อครับ ไม่ได้แช่งนะ เคยเห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็เป็นแบบนี้ประจำครับนะ ก็ต้องระวังตัวกันดีๆนะครับสำหรับคนที่ ยังเทรดหุ้นใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะลงต่อแล้วก็ลงลึกถึงโซนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เลย ซึ่งเป็นไส้ของแท่งนี้ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยเออ ถ้าลงมาลึกถึงขนาดนี้นะครับ แล้วมีการ ฟอร์มตัวได้นะก็อาจจะหยุดลงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ แต่ประเด็นคือมันไม่เคยหยุดลงแค่ตรงนี้ดินะถ้าเป็นขาลงแล้วนะครับ ขอย้อนกลับไปดูหน่อยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นขาขึ้นนะ ชุดนี้เป็นขาลงนะครับ โซนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย มาดูกัน โซน หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ตรงนี้ คือราคาหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในอดีตนะครับ ตรงนี้หลุดลงมาปุ๊บ พอมาติด หนึ่งพันห้าร้อย เด้งครับ เด้งเหมือนจะสร้างฐานครับ แต่สุดท้ายหลุด หลุดแล้วก็ไหลเลย เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นก็ อันตรายอยู่นะ ถ้าดูใน ในอดีตนะครับ แล้วชุดนี้เนี่ยการลงมาก็เป็นการลงของขาลงในคลื่นย่อยด้วย เออ ก็ภาวนาว่าให้ หนึ่งพันห้าร้อย เอาอยู่แล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็ต้องผ่านโลล่าสุดไปก่อนแล้วกันเนี่ยโซนประมาณนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะครับ ต้องผ่านโลตรงนี้ให้ได้ก่อน แต่ผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับ เพราะว่าสังเกตจากหุ้นหลายๆตัวนะครับ ที่ มีการปิดแบบแปลกๆในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา คือเลี้ยงกันอยู่ข้างบนดีๆฮะ แดนบวกนะครับ พอ เอ ที ซี ปุ๊บทิ้งลง นะ แล้วก็สัปดาห์หน้านี้มันหยุดวันจันทร์ด้วย เออ พอหยุดวันจันทร์เสร็จปุ๊บ มันจะมีช่วงหยุดสามวันใช่ไหม เสาร์อาทิตย์จันทร์สามวัน แล้วเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรบ้างจะเกิดนะครับ แล้วตัว Set Index กับ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยชอบแอบ แอบเหมือนรายการผมนี่แหละ เออ อยู่ดีก็แอบลงครับ มันค้างชุดก่อนหน้านี้นะ ดูนะ ลงเด้ง แล้วก็ลงทำเหมือนจะไม่หลุดรับครับ พอเปิดสัปดาห์ถัดมาทิ้งเลย เห็นไหม แล้วก็เด้งขึ้นฮะ แล้วก็ล่าสุดก็ทำอีกนะฮะ ทำใน เซ็ต ห้าสิบ นี่แหละ เดี๋ยวผมไปดู เซ็ต ห้าสิบ เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า SET Index ก็ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่า เซ็ต ห้าสิบ ให้ฟังกัน อ่ะ ตรงนี้ฮะ มาดูโซนนี้ ทำไมมี volume ด้วย เดี๋ยวผมเอา volume ออกก่อน อ่ะ โอเค ชุดนี้ครับ แท่งนี้เลยนะครับ ผมมองว่า เฮ้ย ทรงนี้เนี่ย มันไม่เหมือนจะลงใช่ไหม อันนี้คือชุดวันศุกร์นะครับ พอวันจันทร์เปิดมาเนี่ย วันเสาร์ที่จะมีข่าวนะครับ ข่าวการเมืองข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ย เยอะแยะมากมายมหาศาลครับ แต่ว่าถ้าข่าวมันส่งผลกระทบนะครับ ทางด้านจิตใจ <laughs> เพราะว่าตลาดหุ้นมันอ่อนไหวอยู่แล้วนะครับ พอส่งผลกระทบปุ๊บ เปิดนะ ทิ้งลงมาเลยฮะ ช่วงนี้ แก็บช่วงนี้ว่างอะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มาแตะ บริเวณแนวรับตรงนี้ แล้วเหมือนจะยืนอยู่นะครับ วันนั้นนะเหมือนจะยืนอยู่ครับ อีกวันหนึ่งครับร่วงต่อครับ ไหลลงมาเลย เนี่ยก็เป็นขาลงชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นเวลามีข่าวที่ไม่ดีในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงอ่ะ มันอ่อนไหวมากครับ มันจะลงค่อนข้างเร็ว ค่อนข้างแรง ก็จะเปิดแกลบลงมาเรื่อยฮะ ชุดนี้ก็เปิดแกลบลงนะครับ ชุดนี้ก็เปิดแกลบลง ชุดนี้ก็เปิดแกลบลงฮะ ยังคงเป็นแกลบเรื่อยๆฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมก็กลัวเหลือเกิน วันอังคารกลัวตลาดเปิดมาแล้วมันหลุดลงมานี่เลยนะ กลัวหลุดลงมานี่เลย ไม่ได้แช่งนะ <laughs> อันนี้คือดูจากในอดีตนะครับ มันชอบทำแบบนี้ คือเหมือนจะเลี้ยงไม่ให้หลุดโลครับ เพื่อให้ความหวัง แต่สุดท้ายครับ พอตลาดเปิดปุ๊บทิ้งหลุดโลเฉยเลย นะครับ ก็กลัวจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่เป็นก็ดีฮะ ถ้าไม่เป็นก็ดีมาก แต่ยังไม่เห็นโซนนะครับ ไม่เห็นการทำทรงกลับตัว นะ แล้วก็ปิด คือปิดวันศุกร์เนี่ย ล่าสุดก็เป็น ลักษณะของ นี่ครับ คือเขียวปิดสูงแดงเปิดต่ำนะครับ มองกลับกันนะ มองกลับกันกับแดงปิดต่ำเขียวเปิดโดดนะครับ อันนี้เปิดโดดลงฮะ เขียวปิดสูงฮะ แดงเปิดโดดลง ก็ ลักษณะคล้ายๆกันกับการกลับตัวรอบก่อนหน้านี้นะครับ คล้ายๆกันเลย ก็มีมีโอกาสจะลงได้มากกว่าขึ้นครับ ใครที่ เทรด ที เฟก นะครับ ก็ตรงนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสนะครับ เป็นโอกาสที่จะ วางแผนการเล่นนะครับ แล้วก็ stop ใกล้ๆเลยก็ได้ฮะ stop ใกล้ๆโซนประมาณ เก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ โซนเนี้ย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาทะลุไปได้เนี่ย เขาจะวิ่งไปโซน เก้าร้อยสี่สิบ ครับ ตรงนั้นเราค่อยไปหาโอกาสเล่น short อีกสักรอบหนึ่งแถวๆนี้ก็ได้ เพราะว่าการขึ้น สมมติว่าขึ้นได้จริงๆนะครับ มันจะขึ้นได้ไม่ค่อยแรงครับ อาจจะไปจบ double top แถวนี้ ใน time frame หกสิบ นะ จบ double top เสร็จปุ๊บ แล้วก็ตัดลง เป็นแท่งเทียนกลับตัวหรือว่าหลุด neckline อะไรก็แล้วแต่ อาจจะลงมาได้อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าชุดชุดนี้ถ้ากลับตัวเลยมันจะเป็นการกลับตัวที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดู หกสิบ นาทีนะครับ มันไม่แข็งแรงอย่างไรนะครับ โซนนี้ฮะ มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ทรงแบบนี้ไม่ค่อยจะกลับตัวครับ เปิดโดดปุ๊บ เปิดโดดลง นะฮะ เหมือนชุดก่อนหน้านี้ครับ ขึ้นพักทะลุ เหมือนจะกลับตัวใช่ไหม นะครับ ทรงเป็น Elliott Wave อะ จำได้ไหมที่ผมเล่าให้ฟังใน รายการหุ้นเด่นรอบวันนะครับ ถ้าทำทรงเป็น Elliott Wave เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ถ้ายืนไม่อยู่เนี่ย เวลาหลุด low มันจะไหลเลยนะครับ ชุดนี้ก็ไหลเลยครับ เป็นอีกาสามตัวมาเลยฮะ แล้วก็มีการหยุดลงตรงนี้ฮะ มีสัญญาณการกลับตัวใน หกสิบ นาที มันก็เลยหยุดลงนะครับ แรงปิดต่ำนะครับ แล้วก็มีการเปิดกระโดดขึ้นไปโซนนี้ยืนได้ก็ไปครับ ใน time frame เล็กก็ดีด ดีดเสร็จปุ๊บทำ double top โซนนี้ฮะ ใน time frame ห้านาที แล้วก็หลุด neckline นี่คือสัญญาณนะครับในการลงในรอบนี้ มีโอกาสจะลงมาถึง เก้าร้อยสิบสอง นะครับ เป็น low ล่าสุดนั่นเองนะครับ ใน time frame day แล้วก็ time frame หกสิบ ด้วย และถ้าหลุดแนวนี้จะลงไปไหน เดี๋ยวไปดูก่อน สมมุติว่านะ สมมุติว่าเขายืนโซนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองตี Fibo ดู สมมติว่าเขากลับตัวตรงนี้นะครับ ยืนโซนนี้ได้ ถ้าหลุด เก้าหนึ่งสอง นะครับ มีโอกาสจะลงไปโซนประมาณ โอ้โห ถ้าตัวเลขสำคัญของ Fibo นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ เก้าร้อยสาม จุดนะ เก้าร้อยสาม จุดเลยนะ โอ้โห นะ ได้ระยะพอสมควรนะครับ ถ้าเล่นจากตรงนี้ ถ้าใครเทรดขาลงด้วยนะครับ ก็ถือว่าทรงสวยเลยทีเดียวนะ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้อยากแช่งให้ลงนะ เพราะว่าหลายๆคนนะครับ เล่น ที เอฟ เอ็กซ์ ยังไม่เป็นนะครับ เล่นขาลงยังไม่เป็น เล่นเป็นแต่ขาขึ้นนะครับ ถ้าผมมีแนวโน้มนะครับ หรือว่าถ้าผมอ่านแนวโน้มว่ามันเป็นขาลงเนี่ย ผมอาจจะโดน <laughs> โดนด่าได้นะ แต่ก็พูดตามความจริงนะครับนะ ก็เตือนนะครับ ให้ระวังไว้แล้วกันนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวโน้มของ Set Index แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ ในสัปดาห์นี้นะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมแวะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ แฟนคลับรายการแอบมาบอกหน่อยแล้วกันเนาะก็มีคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ยี่สิบสี่ รายการเลย แล้วก็มีการเข้ามาชมนะครับ รายการนี้ถึง เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ยังไม่ทิ้งรายการนี้ไปนะครับ <laughs> ว่าจะได้โละแล้วนะ ก็คนหายไปเรื่อยๆครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่กับผมนะครับ ก็มีคอมเมนต์มากมายเลยนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการเลย เดี๋ยวผมหาคำถามที่น่าสนใจหน่อยแล้วกันนะ คือ ที เอฟ เอ็กซ์ จริงๆมันมันก็เทรดไม่ยากหรอกครับ แต่ว่ามันจะไปยากตรงพื้นฐานนะ เราต้องทำความเข้าใจหน่อยครับว่าเวลาการเปิดสัญญาปิดสัญญามันทำอย่างไรนะครับ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยหนึ่ง contract นี่เราต้องใช้เงินวางมัดจำเท่าไหร่นะ เพราะว่า ที เอฟ เอ็กซ์ จะเป็นสินค้าที่ใช้ leverage ได้ แล้วก็มีความได้เปรียบนะครับ เทรดได้ทั้งขาขึ้นและก็ขาลงครับ อันนี้คือได้เปรียบมากๆ สามารถใช้ทำ hedging ได้นะ สมมุติว่าซื้อหุ้นไว้นะครับ ทุนต่ำๆเลย สมมุติว่าคุณมีปตทเนี่ย ทุน อ่า เท่าไหร่ดี รอบที่แล้วลงมาต่ำๆ ทุน ยี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วบังเอิญว่าตลาดมันกลับเป็นขาลงนะครับ ปตทก็เลยต้องลงด้วย อันนี้คือกราฟของปตทนะครับ ก็เลยต้องลงด้วย แต่คุณไม่อยากขายไง ทุนคุณดีละ อันนี้ก็เป็นกราฟของตลาดนะครับ ตลาดเป็นขาลง คุณก็สามารถ เล่น short นะครับ เล่น short ตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ ตัวนี้ ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะ short ที เอฟ อี เอ็กซ์ ลงมาได้ ตามลงมาครับ ตามลงมา พอ ที เอฟ อี เอ็กซ์ มันกลับตัวแล้ว คุณก็ปิดสถานะ short ไป คุณได้เงินก้อนนี้มา สามารถมาซื้อปตทได้อีกด้วยนะครับ คุณได้กำไรทั้งขาลงนะครับ แล้วก็พอพอ ที เอฟ อี เอ็กซ์ มันกลับตัวเนี่ยไอ้ปตทก็อาจจะกลับตัวด้วย คุณก็ซื้อเข้าไปอีกนะครับ ราคาก็ขึ้นไปอีก คุณได้ของเพิ่ม มาโดยไม่จำเป็นต้องขายปตททุน ยี่สิบแปด บาทด้วยซ้ำนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ซื้อเพิ่มเข้าไปใหม่ ราคามันจะเฉลี่ยให้ในพอร์ตนะครับซีมิงจะเฉลี่ยให้ แต่ว่าความเป็นจริงคือมันก็ first in first out ฮะเข้าก่อนออกก่อนอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แค่เราจดแยกออกมานะครับใน Excel ก็ได้ จดค้างไว้ว่าไม้แรกเราซื้อเท่าไหร่ ไม้สองเราซื้อเท่าไหร่นะครับ เราจะได้แยกต้นทุนได้ด้วยตัวเองนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะ มันใช้ hedging ได้ แล้วก็แต่ว่าส่วนตัวผมใช้เพื่อสร้างกระแสเงินสดนะครับ <laughs> มันได้เปรียบไง เรามีหนึ่งนะครับ เทรดได้ถึงสิบนะครับ นะ สมมุติว่าผมมีแสนหนึ่งอ่ะ ผมเทรดได้ล้านหนึ่ง เออ มันเป็นการใช้อัตราทดนะครับ ก็เร่งการสร้าง cash flow ได้ดีมากๆเลยนะ ถ้าเราดูแนวโน้มออก เมื่อก่อนนี้ผมก็เล่นเร็วฮะ จนปัจจุบันนี้คือ ไม่ไหวละ ทำหลายอย่างเกินไปนะครับ ก็เลยไปเทรดหุ้นเป็น day trade แล้วก็ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็เล่นแบบลักษณะของการ swing trade นะครับ ซื้อถือไม่ต้องดูมันมาก ลงถึงมาถึงแนวรับก็ขายนะครับ ถึงแนวต้านก็ขายอะไรประมาณนี้ฮะ ไม่ต้องดูมันมาก แล้วก็เล่นในเทรนด์ใหญ่นะครับ คือเทรนด์ใหญ่ยังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะ ก็ฝากดูตรงนี้ด้วยกันนะครับสำหรับใครที่เทรด ที เอฟ อี เอ็กซ์ อยู่นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับ ก็หลายๆคนก็เข้ามาขอบคุณ แล้วก็เข้ามาบอกว่าชอบรายการนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรายการแอบมาบอกในสัปดาห์นี้ครับ ก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์สักสองเรื่องแล้วกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะ สนับสนุนช่อง Money Hero ผ่านทาง YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครสมาชิกนะครับกับพวกเราได้ตรงนี้นะครับ นี่มีปุ่มสมัครอยู่ข้างๆนะครับ ปุ่มกดติดตามครับ และเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูไลฟ์สดของผมกับอาจารย์เพื่อนนะครับ สัปดาห์ละสองครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาทีครับ สามารถถามตอบคำถามเกี่ยวกับหุ้นได้เลยในไลฟ์สดนะครับ แล้วก็จะมีคลิปอีกสองคลิปนะครับ นั่นก็คือคลิปหุ้นการบ้านนะครับ จะลงให้ดูทุกวันอาทิตย์ครับ แล้วก็มีการอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ แบบนี้แหละ ให้ดูทุกๆวันพุธนะครับ จะเป็นช่วงกลางสัปดาห์ สามารถดูได้อย่างต่อเนื่องเลยครับว่าวันอาทิตย์แผนเป็นแบบนี้ วันพุธแผนอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เราก็สามารถติดตามได้นะครับสำหรับสมาชิกนะ ใครสนใจก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับ ตอนนี้ Money Hero เปิดคอร์สที่ชื่อว่าเทรดมาราธอนรุ่นที่ห้าครับ ใครสนใจอยากจะเรียนรู้หน้าเทรดของผมกับอาจารย์พืชนะครับ อยากจะศึกษาหน้างานไปพร้อมกันก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท Money Hero นะครับ เรารับสมัครถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็ ตอนนี้เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ รีบๆหน่อยนะเอาละครับ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเช่นเคยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับ